สวัสดีค่ะ เนี่ยคือโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านคลองยายอินทร์ ตอนนี้เหรอ เราอะอยู่ม.3 แล้ว อยู่ที่นี่มาก็ 11 ปี มีอะไรให้เรียนรู้มากมาย ปีนี้เนี่ยเหรอ ชั้นพวกเราอะก็ได้ลงสมัครคณะกรรมการนักเรียน ผลจะออกมาเป็นยังไงอะเราก็ยังไม่รู้เลย แต่ที่เรารู้อะเราจะทำให้มันดีที่สุด
นักเรียนคะหลังจากที่เราเปิดเทอมมาเนาะยังคงเป็นกรรมการชุดเดิมที่ทำหน้าที่อยู่ณตอนนี้นะคะ ปีนี้จะเป็นหน้าที่ของชั้นเรานะคะในการเป็นคณะกรรมการนักเรียน ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วมีทั้งหมด2ทีมที่มาสมัครกับครูเนาะทีนี้วันนี้ครูจะให้นักเรียนเดินหาเสียงตามห้องเรียนนะคะซึ่งนักเรียนอาจใช้ระยะเวลา 35 นาทีในการหาเสียงแต่ละห้องพูดถึงชื่อพรรคสโลแกนนโยบายของตนว่ามีนโยบายอย่างไรจะพัฒนาโรงเรียนอย่างไรนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกพี่นะคะมาจากพรรคส้มหยุดแต่เราจะไม่หยุดพัฒนาค่ะ
สโลแกนของพวกพี่นะครับ คือกล้าลงมือทำกิจกรรมดีเด่นเน้นพัฒนานำพาความเจริญ
สวัสดีครับ
พวกพี่มาจากทีมร่วมใจรักพรรคเพื่อผอนะคะ
เชื่อมั่น มั่นใจ ลงมือทำ ทำได้ครับ ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ทำได้ไหมฉันทำได้ ทำได้ไหมฉันทำได้ พวกเราขอฝากเบอร์2ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่เล่นหมาก ตรงๆแล้วกันเนาะพี่ให้20เลือกเบอร์2เอาไหม
กาเบอร์พี่แค่นั้นเหรอ
ใช่แค่กาเบอร์พี่เองเบอร์2ละได้ตั้ง20นะคิดดีๆนะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้เก็บไว้พิจารณาเอานะเบอร์2นะอย่าลืม
อะไรไม่มีการเฮ้ยหนึ่งว่าพวกเราจะได้ปะ
ไม่รู้ว่าแต่เราก็ทำเต็มที่กันแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อะ
เราก็จะยินดีกับเขาแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าเราได้ล่ะ
เราก็จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียนเหมือนกับนโยบายที่เราบอกน้องไว้
โอเค
เลือกเบอร์2เลยพวกเองอะ
เลือกเบอร์หนึ่งไม่ได้พี่
ไม่ได้พวกเองต้องเลือกเบอร์2เท่านั้นโอเคไหมเบอร์2โอเคไหมเนี่ยเบอร์2นะถ้าพวกเองไม่เลือกพวกเองรู้กัน
สวัสดีค่ะ พี่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่มาถึงแล้วสามารถมาใช้สิทธิ์ตัวเองตรงนี้ได้เลยนะ เราจะมานับคะแนนกันนะคะ บัตรดีเบอร์ 1 บัตรดีเบอร์ 1 บัตรดีเบอร์ 2 บัตรดีเบอร์ 2 บัตรดีเบอร์ 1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 
มึงว่ามันแปลกๆแล้วอะ
แปลกไงวะ
ดูคะแนนดิ
เออใช่คะแนนรู้สึกว่าแบบเบอร์หนึ่งมันนำมันต้องเยอะแน่
เราจะทำไงดีวะ เอาไงดีล่ะ
เออแต่ที่เราใส่มันไปเยอะมากมากแล้วนะ
หมดไปเป็นพันเลยเว้ย
ใช่ไหม หรือเราเอาความลับไปเปิดเผย
มึงเราไม่กล้าหรอกยัดเยียดให้ถึงขนาดนั้นแหละ
บัตรดีเบอร์ 2ผลการนับคะแนนการเลือกตั้งคณะกรรมการโรงเรียนบ้านคลองยายอินทร์นะคะ ปีนี้เบอร์ที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ ก็คือเบอร์ 1ค่ะ คะแนนอยู่ที่ 145 ต่อ 115 คะแนนค่ะ แล้วก็ไม่ประสงค์ลงคะแนนอีก 12 คะแนนค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราคือคณะกรรมการเบอร์หนึ่งพวกเราก็จะขอขอบคุณทุกคนที่โหวตให้กับเบอร์ของพวกเรา พวกเราก็จะขอสัญญาว่าจะดูแลโรงเรียนของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณครับ
และพวกเราสัญญาว่าจะทำให้โรงเรียนดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณที่ไว้วางใจเบอร์ 1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เลือกเบอร์สองนะครับ ถึงพวกเราจะได้ไม่ได้เป็นประธานก็ตามครับ
ก็ถึงไม่ได้เป็นประธานนะคะ เราก็จะช่วยเบอร์ 1พัฒนาโรงเรียนยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยหรือเป็นเพราะเราไม่ซื่อสัตย์วะน้องถึงไม่เลือกเราอ่ะ
ก็น่าใช่แหละแต่เราหมดไปหลายบาทมากเลยนะ
ทำไงได้ล่ะเราคิดไม่ซื่อเอง
เฮ้ย ทำไงได้ล่ะ เฮ้ยอิน ดีใจด้วยนะที่ได้เป็นประธานอ่ะ
ขอบคุณมากบอม ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่าเบอร์พวกเองไม่ได้อ่ะ แต่เราอ่ะก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนได้เหมือนกันนะ
โอเคเราก็จะช่วยกันพัฒนาโรงเรียนนะ
ถือว่าพวกเราทำเต็มที่กันแล้วป้ากลับบ้านกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวเก็บของนึงนะแป๊บนึง กลับบ้านกันเถอะปะ